สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Mimai Tarot ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ จะเป็นการอ่านดวงความรักความสัมพันธ์นะคะ ในหัวข้อส่องคนรักเก่าชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกร ประจำเดือนมิถุนายน 2565 ค่ะ ชาวธาตุดินนะคะ ได้แก่ชาวพฤษภค่ะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 22 เมษายนนะคะ ถึง 21 พฤษภาคมนะคะ ชาวกันย์หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 22 สิงหาคมถึง 21 กันยายน และชาวมังกรค่ะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 22 ธันวาคมถึง 21 มกราคมนั่นเองนะคะ ก็ channel นี้จะใช้หลักการแบ่งวันที่นะคะ ตามหลักโหราศาสตร์ตะวันตกวันที่ก็จะไม่เหมือนของไทยนะคะ การอ่านดวงความรักความสัมพันธ์ในหัวข้อสองคนรักเก่า ชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกรใน EP นี้จะเป็นการอ่านดวงความรักแบบโดยรวม ซึ่งอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ อาจจะไม่ตรงเลยก็ได้นะ บางเคส บางความรู้สึกบางสถานการณ์อาจจะสลับกันได้เป็น vice versa ได้ด้วยเช่นเดียวกัน ดังนั้นมันแนะนำให้เพื่อนๆนะคะ ดูว่าเป็นแนวทางในการดำเนินความรักความสัมพันธ์ ดูเพื่อเป็น guideline ค่ะ หรือว่าดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้นำเรื่องราวจากหน้าไพ่ที่มันกำลังจะเปิดแล้วก็อ่านให้ฟังนี้นะคะ ไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นในความสัมพันธ์จนกว่าจะได้มาดูดวงส่วนตัว ที่เป็นดวงของคุณคนเดียวจริง ๆนะคะ ก็ยินดีต้อนรับนะคะ ชาวธาตุดินนะคะพฤษภกันย์มังกรที่ยังคิดถึงคนรักเก่า แล้วก็ยินดีต้อนรับชาวสองทุกคนด้วยเช่นเดียวกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดู Main Energy กันนะคะว่า ในเดือนมิถุนายน 2565 นะคะ Main Energy นะคะของชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกรที่ยังคิดถึงคนรักเก่านะคะ จะเป็นอย่างไรเนาะ ขอ Main Energy 1 ใบค่ะ Main Energy ได้เป็นไพ่สี่ไม้เท้านะคะ ชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกรนะคะ คุณอาจจะกำลังคิดถึงนะคะ คนรักเก่านะคะ ที่เป็นชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูก็ได้นะคะ ในที่นี้ Main Energy เป็นไพ่สี่ไม้เท้า เป็นไพ่ของความมั่นคง เป็นไพ่ของการเฉลิมฉลองนะคะ ไม่รู้สึกว่า ตัวชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกรเองเนี่ย และคนรักเก่าของคุณนะคะ น่าจะแยกย้ายกันนะคะ แบบว่าไปมีครอบครัวนะคะ หรือว่าอาจจะแยกย้ายกันไปมีชีวิตของตัวเอง มีคนรักใหม่ไปแล้วก็ได้นะคะ แต่ตัวคุณเองอะค่ะ ยังคงคิดถึงเขานะคะ ยังคงคิดถึงสิ่งดีๆ ในอดีตที่ผ่านมาที่เคยมีร่วมกัน ที่เคยมีความทรงจำร่วมกันนะคะ ไพ่สี่ไม้เท้าใบนี้ความจริงเป็นไพ่ที่ดีนะ แต่เพียงแต่ว่าไม่รู้สึกว่า main energy มันไม่ใช่สิ่งที่ตัวคุณจะ take action ได้ มันไม่ใช่สิ่งที่คุณจะทำได้นะตอนเนี้ย มันรู้สึกว่ามันเป็นความคิดหรือว่ามันอาจจะเป็นความทรงจำหรือว่ามันอาจจะเป็นคำสัญญาอะไรบางอย่างที่ตัวคุณและตัวเขาเคยพูด เคยสัญญา เคยที่จะแบบ จะทำร่วมกันจะมีอนาคตร่วมกันอะไรอย่างเงี้ยแต่สุดท้ายแล้วมันไม่ได้เป็นไปตามนั้นแต่ถามว่าคุณลืมไหมก็ไม่ได้ลืมนะคะแล้วก็ยังคงคิดถึงนะคะแล้วก็อาจจะมีความคิดที่ว่า ถ้าหากว่าตอนนี้เรายังรักกันเรายังคบกันอยู่นะคะเราอาจจะ สร้างครอบครัวเราอาจจะมีความสุข เราอาจจะ ทำนู่นทำนี่เราอาจจะมีกิจกรรมหรือว่าเราอาจจะมี อะไรมากมายร่วมกันแล้วน่าจะมีความสุขมากที่สุดแล้วก็ได้อะไรประมาณนี้นะคะเนาะอันนี้ก็คือ main energy นะคะของชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกรที่ยังคิดถึงคนรักเก่านะคะ เดี๋ยวเรามาดูความคิดและความรู้สึกของคุณและเขากันนะคะขอดูความคิดและความรู้สึกของชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกรก่อนนะขอดูความคิดและความรู้สึกของชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกรค่ะตัวชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกรนะคะคิดและรู้สึกอย่างไร กับคนรักเก่าของคุณนะคะ ไพ่ใบแรกได้เป็นไพ่สี่เมทาขอโทษค่ะเป็นไพ่9ถ้วยนะคะ The Star นะคะ Lover ค่ะ และเป็นไพ่ King ถือเหรียญนะคะ เดี๋ยวเรามาดูความคิดและความรู้สึกของเขากันเนาะเดี๋ยวอ่านทีเดียวนะคะ ขอดูความคิดและความรู้สึกของ คนรักเก่าที่ชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกรคิดถึงนะคะ เขาคิดและรู้สึกอย่างไรกับคุณนะนึกถึงหน้าเขานะคะ ขอดูความคิดและความรู้สึกของคนรักเก่าของชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกรค่ะคนรักเก่าของชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกรที่ชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกรคิดถึงคิดและรู้สึกอย่างไรนะคะ ไพ่ใบแรกได้เป็นไพ่2ดาบนะคะ3ดาบค่ะ Wheel นะคะ Wheel of Fortune และเป็นไพ่ Temperance นะคะ ชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกรนะคะตัวคุณนะ ไม่รู้สึกว่าตัวคุณน่ะ คิดถึงเขาแล้วก็ยังมีความมั่นคงกับเขาอยู่นะคะ ยังมีความมั่นคงกับเขาอยู่นะคะยัง ความรู้สึกของคุณยังไม่ได้จางหายไปไหนนะคะยังไม่ได้จางหายไปไหนยังมั่นคงอยู่ยังคงคิดถึงวนเวียนความคิดยังคงวนเวียนคิดถึงอยู่แต่เขานะคะ บางคนแค่ได้รับรู้ว่าตอนนี้เขาเป็นยังไง ได้มองดูเขาอยู่ไกลๆก็มีความสุขแล้วประมาณว่าคุณปรารถนาดีนะคะแล้วก็ คือต่างคนไม่รู้สึกว่าตามหน้าไพ่อะเขาเรียกว่าพลังงานอะไรต่างๆต่างคนต่างดำเนินชีวิตแล้วแต่เพียงแต่ว่าในส่วนลึกของหัวใจของคุณน่ะยังคงมีเขาอยู่นะคะ มีไพ่ของความมั่นคงขึ้นมานะคะไพ่คิงถือเหรียญตัวคุณและตัวคุณนะคะ คิดถึงเขาตลอดมันยังมีความแบบ มันเหมือนรักฝังใจอ่ะนะคะเหมือนรักฝังใจที่ยังไม่ลืมแล้วก็คงไม่มีทางจะลืมด้วยนะคะ ในส่วนของตัวเขานะคะตัวเขาคิดและรู้สึกอย่างไรกับคุณ ถามว่าตัวเขายังคิดถึงหรือว่ายังนึกถึงไหม ตัวเขาพยายามที่จะ move on ค่ะ พยายามที่จะใช้ชีวิตใหม่ให้ดีที่สุด พยายามลืม พยายามที่จะไม่สนใจ พยายามที่จะ move on ให้ได้ เพราะว่ามันไม่รู้ว่าตัวคุณกับตัวเขาจบกันด้วยปัญหาหรือว่าสาเหตุอะไรก็ตาม แต่ทุกครั้งที่เขานึกถึงคุณ ทุกครั้งที่เขาคิดถึงคุณ หรือไปในสถานที่ต่างๆที่เคยไปด้วยกัน แล้วเขานึกถึงหน้าคุณขึ้นมา เขาค่อนข้างที่จะมีแผลอยู่ในใจอยู่พอสมควรนะคะ เขาค่อนข้างที่จะมีแผลเนาะ แล้วก็เหมือนกับว่าแผลตรงนี้มันเหมือนกับ ยิ่งนึกถึงยิ่งเจ็บ ยิ่งนึกถึงยิ่งอยากจะลืมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วตัวเขาถามว่าตัวเขาลืมได้ไหมยังลืมไม่ได้หรอก แต่ว่าพยายามที่จะลืม พยายามที่จะใช้ชีวิตอย่างดีที่สุดอะไรอย่างเงี้ย นะคะ มันเป็นความคิดถึงที่ทั้งคู่ ต่างที่จะมีให้ต่อกันและกัน แต่ว่า เมื่อคิดถึงแล้ว เมื่อนึกถึงแล้วนะคะ เอฟเฟกต์ของความคิดถึงนั้นน่ะ มันส่งผลต่างกัน ประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็คือความคิดและความรู้สึกของคุณและเขานะคะ ซึ่งสามารถที่จะสลับกันได้นะ เป็น vice versa ได้ เพราะว่าเป็นแค่ดวงโดยรวมเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าแนวโน้มนะคะ ในส่วนของ outcome อนาคตความรักความสัมพันธ์นะคะ ของชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกรและคนรักเก่าของคุณที่คุณคิดถึงจะเป็นอย่างไร ไม่ขออนุญาตบอกก่อนนะคะว่า outcome มันคืออนาคต อนาคตอาจจะเกิดขึ้นหรืออาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้ ดังนั้นต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังแล้วก็รับชมนะคะ เอาคำใบได้เป็นไพ่6ไม้เท้านะคะ อัศวินถือไม้เท้าค่ะ ไพ่ควีนถือถ้วยนะคะ และเป็นไพ่10เหรียญนะคะ ชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกรนะ คุณอาจจะคุยกับชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกรด้วยกันเองนะคะ ชาว ราศีธนูลัคนาธนู ราศีกุมลัคนากุมนะคะ ชาว ราศีมิถุนลัคนามิถุน หรืออาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษาก็ได้นะคะ คุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่เท่านั้น ในส่วนของเอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์แน่นอนค่ะ ต่างคนต่าง move on เห็นไหมว่า ไพ่สองใบนี้มันหันหลังให้กัน ต่างคนต่างไปในทิศทาง ต่างคนต่างใช้ชีวิต ต่างคนต่าง move on ต่างคนต่างมีอนาคตมีชีวิตเป็นของตัวเองนะคะ สุดท้ายแล้ว มันก็จะเป็นแค่ความทรงจำที่ฝังอยู่ในใจ นะคะ ที่ฝังอยู่ในใจเป็นความทรงมันเป็นแค่ความทรงจำเท่านั้นอะไรก็ตามความรู้สึกใดๆที่มันผ่านมา ตอนนี้มันอาจจะยังชัดเจน แต่สุดท้ายแล้วมันจะค่อยๆจางหายไปแล้วกลายเป็นความทรงจำในที่สุดนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่า ไพ่ทาโร่จะแนะนำอะไรนะคะ ในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ให้กับชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกรที่ยังคิดถึงคนรักเก่านะคะ มาดูกันเนาะ คำแนะนำใบแรกเป็นไพ่5ดาบนะคะ2เหรียญค่ะ ไพ่เด็ดนะคะ และเป็นไพ่10ถ้วย ชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกรที่ยังคิดถึงคนรักเก่าไพ่ทาโร่แนะนำว่านะคะ มันอาจจะยากมันอาจจะลำบากมันอาจจะต้องใช้ความพยายามต้องใช้เวลา ที่จะลืมใครสักคนหนึ่งออกไปจากใจนะคะ แต่ว่าไพ่อยากจะบอกว่ามันจบไปแล้วก็ให้มันจบไป ไม่ต้องคิดไม่ต้องตามไม่ต้องไขว่คว้า ไม่ต้อง ทำให้ตัวเองเหนื่อย ไม่ว่าจะเหนื่อยกายเหนื่อยใจหรืออะไรก็ตามนะคะสิ่งที่มันผ่านไปแล้วให้มันผ่านพ้นไปค่ะเราไม่สามารถที่จะย้อนเวลากลับมาได้ดังนั้นสิ่งที่ทำได้ที่สุดดีที่สุดนะตอนนี้ก็คือการเดินไปข้างหน้า move on และใช้ชีวิตของตัวเองให้ดีที่สุด มากกว่าอดีตที่ผ่านมานะคะก็จะประมาณนี้เนาะก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูนะคะขอบคุณทุกคนที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กด Subscribe คอมเมนต์ดีๆเป็นกำลังใจให้กับมันมาตลอดสำหรับการดูดวงส่วนตัวนะคะสามารถแอดไลน์ ID เข้ามาสอบถามรายละเอียดหรือสามารถดูรายละเอียดต่างๆใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะไม่พิมพ์มาให้หมดแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่ไม่อัปเดตขึ้นมาค่ะสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปถัดไปขอบคุณมากๆนะคะสวัสดีค่ะ